สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมา พอดีเข้าสู่หน้าฝนนะครับผมเริ่มจะเข้าสู่ หน้าฝนแล้วนะครับ ก็ จะมาแนะนำต้นไม้เพื่อนๆนะครับผม แนะนำในที่นี้ก็คือว่า แนะนำเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ บางคนชอบแบบปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับผมเล็กๆนะครับผมแล้วก็รอให้มันโตนะครับ แล้วก็บางคนชอบแบบต้นใหญ่ๆมาเลยสวยเลยนะครับผม ซึ่งผมที่บ้านผมเองก็มีทั้งสองแบบนะครับก็มีทั้งแต่ปลูกต้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทั้งสองแบบนะครับผม แต่วันคลิปนี้ก็จะเน้นเป็นที่ไม้ล้อมนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ต้นใหญ่มาเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มต้นแรกเลยดีกว่าครับผม เทคนิคการเลือกซื้อไม้ล้อมนะครับ การเลือกซื้อไม้ล้อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อันนี้คือต้นชงโคนะครับชงโคสามสีนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูดอกนิดนึง นี่นะครับดอกก็จะเป็นสามสีนะครับผม เวลาเลือกซื้อเนี่ยฤดูกาลที่เหมาะสมกับการปลูกเท่าที่ผมปลูกมานะครับผม ก็จะเป็นฤดู ปลายฤดูแล้งอะครับผมช่วงปลายฤดูแล้งนะครับผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ย หลักธรรมชาติแล้วช่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาจะสะสมอาหารนะครับผมช่วงฤดูฝนเขาจะสะสมอาหารครับปลายฤดูฝนเนี่ยเขาจะสะสมอาหารแล้วก็เก็บไว้ที่ลำต้นนะครับผม อย่างต้นเนี่ยตอนมานะครับใบไม่มีเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับเขารูดใบออกนะครับซึ่งมีทีท่าว่าเสี่ยงที่จะตายสูงเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ใช้เทคนิคของผมนะครับผม ในการดูแลจนฟื้นขึ้นมาได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวิธีการเลือกซื้อเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับไม้ล้อมเนี่ยเขาจะขายกันเป็นนิ้วนะครับ จะให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นชงโคนะครับเนี่ยขนาดกี่นิ้วอันนี้ก็ประมาณสัก2นิ้วครึ่งนะครับผม3นิ้ว2นิ้วครึ่งถึง3นิ้วโคนอาจจะมองเป็น3นิ้วนะครับ <coughs> เวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกที่ใบเต็มต้นนะครับเดี๋ยวต้นตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับคือไม่มีใบเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกที่ใบเต็มต้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม้ล้อมนั้นจะต้องขุดล้อมมัน ในระยะเวลาพอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าขุดล้อมมาในระยะเวลาพอสมควรนะครับผม มาเริ่มที่ ดูยังไงก่อนนะครับว่าเขาขุดล้อมพอสมควรอันดับแรกคือรากเขาเริ่มแทงนะครับตามตุ้มเป็นตุ้มด้านล่างนะครับพอดีวันนี้ไม่มีภาพให้เห็นเดี๋ยวผมจะ หาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมจะเอาต้นนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นต้นไม่ใช่ไม้ล้อมนะครับเป็นจำลองให้ดูเฉยๆนะครับก็คือว่า อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นสแลนนะครับผมหุ้มด้วยสแลนนะครับผม เขาจะต้องมีรากแทงออกมาตรงนี้บ้างนะครับผมขอบๆนะครับแต่ถ้าเกิดหุ้มด้วยถุงนั้นเราจะไม่รู้ และอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับผม ขุยมะพร้าวนะครับ จะต้อง อาจจะมีเสียงสุนัขรบกวนนิดนึงนะครับสุนัขนี่จะเห็นผมไม่ได้เลยหมาที่บ้านเนี่ยนะครับ เขาอยากจะออกมาเล่นนะครับ ขุยมะพร้าวจะต้องเก่านะครับ เก่านะครับ ไม่ใช่ขุยมะพร้าวใหม่ๆนะครับ ขุยมะพร้าวใหม่เนี่ยจะสีออกส้มๆแดงๆนะครับ แต่อย่างเงี้ยถือว่าเป็นขุยมะพร้าวเก่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูอันดับที่แรกดูที่โคนก่อนนะครับ ขุยมะพร้าวต้องเก่านะครับผม ถ้าเป็นขุยมะพร้าวใหม่ โอกาสรอดยากครับผม เพราะว่าแสดงว่าเพิ่งขุดล้อมขึ้นมานะครับ ขนาดตุ้มนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ อันนี้ผมจำลองให้นะครับ ถ้าเป็นไม้ต้นใหญ่นะครับ ก็ต้องมีตุ้มที่เหมาะสมกับตัว ต้นไม้เองนะครับ ไม่ใช่ต้นใหญ่แต่ตุ้มเล็กนะครับผม หรือตุ้มเล็ก ตุ้มใหญ่ต้นเล็กนะครับผม อันนั้นอาจจะดีนะครับ แต่ไม่มีหรอกครับแบบนั้น เพราะว่ามันจะแพงในค่าขนส่งนะครับผม ก็จะเจอแต่ตุ้มใหญ่ เอ้ย ตุ้มเล็กแต่ต้นใหญ่นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ดูที่โคนก่อนนะครับ อันนี้ผมจะสอนดูที่โคนก่อน ถ้าเป็นขุยมะพร้าวต้องเก่านะครับผม ถ้าเป็นตะแลนเนี่ยหุ้มเนี่ยก็ต้องมีรากแทงออกมาบ้างนะครับผม โอเค ทีนี้เราไล่ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ เอาละครับ พอเราไล่ขึ้นมาที่ลำต้นแล้วเนี่ย ก็ดูได้ยังไงนะครับ ว่าเป็นต้นไม้ที่เราสมควรจะเอามาปลูกนะครับผม ก็คือนี่เลยนะครับ เราไล่ตามข้อมานะครับ นี่นะครับ ตามต้นขึ้นมา อันนี้ก็เป็นต้นลีลาวดีนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมล้อมมานะครับ ที่ผมปลูกนะครับ ตอนแรกต้นนี้ก็ไม่มีใบเหมือนกันครับผม <coughs> มาได้ช่วงหน้าแล้งเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องเข้าใจพฤติกรรมนะครับ นี่นะครับ ไล่กิ่งมานะครับ พอเจอข้ออย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ผมอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นจังเลย มองยากนะครับ เดี๋ยวผมจะหามุมที่มอง มิติให้มันดูดีๆหน่อย นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้อตรงนี้นะครับ ตรงข้อตรงนี้ต้องบวมนะครับ คนนี่ไม่ดีนะครับ แต่ต้นไม้นี่ดีนะครับ ข้อต้องบวมๆนะครับ นี่นะครับ ดูอันนี้เป็นตัวอย่างข้อบวมๆนะครับ อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับ ดูได้ทุกต้นไม้นะครับ ไม่ใช่แค่ลีลาวดีนะครับ แต่ลีลาวดีเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะสะสมอาหารเก่งนะครับ อย่างต้นเนี่ย ข้อบวมเห็นไหมครับ ข้อบวมๆคือการสะสมอาหารของต้นไม้นะครับเขาจะสะสมไว้ตาม เมื่อเขาถูกตัดรากมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาสะสมไว้ก่อนช่วงปลายฤดู ฝนนะครับ ต้นฤดูหนาวเนี่ยเขาจะสะสมนะครับ ก่อนที่เขาจะทิ้งใบนะครับ เขาก็จะ ข้อบวมครับ สะสมอาหารไว้ตรงนี้นะครับ ทุกชนิดนะครับ ส่วนใหญ่ต้นไม้ทุกชนิดจะสะสมอาหารไว้ตามข้อนะครับ แล้วเขาก็จะผลัดใบทิ้งนะครับผม เพื่อไม่ให้สูญเสียอาหารเหล่านั้นออกไปนะครับผม ดูนะครับ อันดับ2ดูข้อบวมๆนะครับผม อันนี้เบื้องต้นนะครับผม เบื้องต้น อย่างต้นเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เดี๋ยวพาใกล้ๆนะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใบเต็มต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูสวยๆนิดนึง เดี๋ยวจะบอกว่ามันได้จริงหรือเปล่านี่นะครับ ตอนนี้ทั้งใบทั้งดอกเต็มต้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกไม่มีใบเลยครับ แถมแผลฉกรรจ์มากครับต้นนี้ เรียกได้ว่าซื้อมาถูกมากครับ เพราะคนขายมองดูแล้วไม่น่าจะรอด ผมก็พอจะรู้วิธีดูแลรักษานะครับ ก็เลยเอามานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอเขาแตกใบมาแล้วเนี่ย ข้อก็จะแห้งลงไปนะครับตามข้อ กิ่งข้อพวกนี้ก็จะแห้งลงไปนะครับ ดูเพื่อนอยากให้เพื่อนๆเห็นต้นนี้นะครับนี่นะครับที่บอกว่าคนขายมาถูกเพราะว่าแผลใหญ่มากครับ แต่ไม่เป็นไรครับแผลพวกนี้เดี๋ยวเนื้อจะปูดเต็มเองนะครับผม เนื้อเขาก็จะปูดขึ้นมาเต็มเอง เห็นไหมครับตอนนี้ก็ใหญ่ครึ้มแล้วครับผม ต้นนี้ปลูกมาไม่ถึงปีเลยนะครับถ้าจำไม่ถึงปีครับผมประมาณสัก น่าจะประมาณ 6-7 เดือนนะผมจำไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับข้อบวมทุกอย่างนะครับต้องข้อบวมนะครับไม่ใช่ทุกอย่างทุกต้นชนิดต้นไม้นะครับถ้าจะเอามาปลูกต้องข้อบวม นะครับอย่างที่3นี่นะครับมักจะเป็นตัวหลอกได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวหลอกที่ดีก็คือว่า ใบนะครับผม ดู รากแล้วนะครับเมื่อกี้ดูต้นแล้วนะครับผม มาจบกันที่การดูใบนะครับดูใบไม่ใช่ประเทศนะครับผมดูใบจริงๆ คือ ต้นไม้เนี่ย เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับถ้าเขาตั้งไว้นานเพื่อนๆไปดูแล้ว ขุยมะพร้าวเก่านะครับผม ข้อบวมบ้างหรือข้ออาจจะไม่บวมบ้างแต่เพื่อนๆเห็นใบมันดกมากนะครับผม อันนั้นมีความเสี่ยงสูงครับ ต้นไม้ที่ใบดกมากๆเนี่ย บางทีนะครับเขาเกิดการ รากเขาลงดินณแผงที่ขายต้นไม้ไปแล้วนะครับผมบางแผงเนี่ยเขาจะ ลากลงดินไปตั้งไว้นานนะครับรากก็ลงดินไปแล้วอันนี้ต้นยางนาเอ้ยเป็นต้นแคนานะครับผม นี่นะครับ แล้วอันนี้เป็นต้นชงโคอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นสีชมพูนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนิดนึงสีชมพูก็จะดอกสวยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้มาต่อกันนะครับรากเขาลงดินไปแล้วทีนี้เวลาเพื่อนๆเห็นเนี่ยเพื่อนๆชี้เอาไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะ โอ้โหใบดกดีจังเลยต้นนี้เป็นแน่นอน นะครับพอเขาขยับต้นปุ๊บนะครับ จะขายให้เราปุ๊บนะครับ ปรากฏว่ารากที่ลงดินไปแล้วนะครับขาดครับผม พอขาดปุ๊บเนี่ย เท่ากับว่า ตามที่ผมบอกนะครับ อาหารที่อยู่ตามข้อต่างๆเนี่ยนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเขาถูกใช้ไปกับใบ ที่รากลงดินไปแล้วนะครับผม พอเพื่อนๆถอนมาปุ๊บ อาหารที่ถูกสะสมไว้ในลำต้นถูกใช้ไปแล้ว ใบและรากก็ขาดอีกนะครับใบและรากก็ขาดอีกก็ทำให้ ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย ไม่มีอาหารที่จะเลี้ยงตัวเองเวลาเพื่อนๆเอามาปลูก ถ้าโชคดีก็อาจจะรอดแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอมานะครับมันจะไม่รอดเพราะว่าพอรากขาดปุ๊บรากหาอาหารไม่ได้ลำต้นไม่มีอาหารสะสมนะครับสุดท้ายต้นไม้ต้นนั้นก็จะตายโดยปริยาย นะครับผม เดี๋ยวนี้พาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ต้น คูณนะครับผมคูณสายรุ้งนะครับเริ่มออกดอก นะครับผมให้เพื่อนๆดูดอกนิดนึง ตรงนู้นนะครับเห็นไหมเอ่ย เนี่ยนะครับเริ่มออกดอกแล้วครับคุณสายลุงของผม นี่นะครับ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแผลนะครับ ที่โคนนะครับซื้อมาถูกมาก แต่ตอนนี้ก็จะเต็มแล้วครับแผลนี้เห็นไหมครับปูดจะเต็มแล้วตอนแรกกินไปครึ่งต้นเลยครับ ตอนนี้จะเต็มแล้วนะครับ โอเคมาต่อนะครับเมื่อกี้นี้ถึงตรงไหนแล้วลืมหมดแต่ ถึงตรงที่ว่า รากขาดนะครับที่ว่ารากขาดแล้วก็ไม่มีอาหารเลี้ยงต้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วดูให้ดีนะครับผมก็คือไม่ใช่ว่าเห็นใบสีครึ้มๆสวยทรงสวยเลย ขุดออกมาตายคาที่ครับเพราะว่ารากขาดแต่ถ้าเกิดมีใบแล้วรากไม่ได้ลงดินอ่ะอย่างนั้นมีโอกาสรอดนะครับแต่ส่วนใหญ่ จะตายครับหมายถึงว่ามีใบแล้วราก จะลงดินไปแล้วถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเจอกรณีที่มีใบแล้วรากไม่ลงดินนะครับผม นี่นะครับก็เป็นหลักการ ซื้อต้นไม้ ไม้ล้อมเบื้องต้นนะครับผมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมวิธีการเลือกซื้อไม้ล้อมเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมตกหล่นอะไรไปเดี๋ยวอาจจะมา อธิบายตามหลังนะครับผม ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แคนาก็เหมือนกันนะครับแคนาเนี่ยจะบวมมากนะครับผมตอนซื้อเนี่ยคอบวมตอนนี้ยุบหมดแล้วครับแตกใบมาแล้วครับ อันนี้ก็ประมาณสัก ไม่น่าจะถึงปีนะครับต้นนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวน่าจะมัน ไม่น่าจะถึงปีครับต้นนี้ นี่นะครับ ก็ ยังไงก็ เรื่องไม้ล้อมก็อาจจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่ มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมจะมาอธิบายเพื่อนๆ อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปคงเป็นคลิปการดูแลต้นไม้ล้อมที่เราซื้อมาแล้วครับว่าเราจะดูแลยังไงให้เขารอดนะครับผม เป็นเรื่องยากมากเหมือนกันเลือกซื้อยากแล้วดูแลยากกว่านะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืม Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูล แล้วก็ได้แบ่งปันความรู้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปด้วยต้นที่ผมเป็นตัวอย่างต้นแรกนะครับที่ดูข้อนะครับตอนนี้ใบเต็มต้นครับตอนซื้อมาไม่มีใบคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ